ปลูกทุเรียนแล้วรดน้ำตอนกลางคืนได้ไหมมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับก็มีหลายคนถามนะครับว่ากลางคืนเนี่ยสามารถรดน้ำต้นทุเรียนได้หรือเปล่าอย่างตอนเนี้ยก็คือเวลาอยู่ที่4 ทุ่มนะครับรดน้ำได้หรือเปล่าต้นทุเรียนก็คือหลายคนอาจจะแบบมาทำงานนะครับเลิกดึกนะครับเข้ากะนะอันนี้อาจจะประมาณสัก4 ทุ่มเนี่ยเลิกงานมานะครับไม่ได้รดตอนเย็นนะครับตอนเช้าก็ยังไม่ตื่นบางคนนะก็คือทำงานประจำไปด้วยปลูกทุเรียนไปด้วยนะครับทีนี้ก็มีคำถามว่าจะรดน้ำตอนกลางคืนได้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็เหมือนแปลกๆนะคำตอบนะครับก็คือว่ามันก็เหมือนคนนี่แหละครับผมนะเหมือนเรากินข้าวตอนกลางคืนได้หรือเปล่าสุกี้ตีน้อยใช่ไหมนะครับเปิดถึงตี 5ใช่ป่ะเที่ยงคืนตี 1นี่เขายังกินข้าวกินกันอยู่เลยนะสุกี้ตีน้อยเนี่ยต้นทุเรียนก็เหมือนกันครับถามว่ารดตอนกลางคืนได้เปล่ารดน้ำตอนกลางคืนได้เปล่าก็ได้นะครับแต่ว่ามันกินข้าวหรือเปล่ามันกินหรือเปล่าครับมันสังเคราะห์แสงหรือเปล่าต้องถามตรงนี้นะครับว่าเนี่ยก็คือตอนคืนเนี่ยใบมันร่วงลงเนี่ยมันนอนหลับเรารดน้ำไปมันไม่สังเคราะห์แสงนะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับต้นทุเรียนนะครับมันไม่ได้ทำให้เจริญเติบโตนะมันจะเริ่มสังเคราะห์แสงอีกทีก็วันใหม่นะครับมีแสงแดดส่องมามันก็จะเริ่มสังเคราะห์แสงอีกทีนึงแล้วมันก็จะดูดเอาธาตุอาหารนะครับโดยที่น้ำนะครับเป็นตัวช่วยให้มันสามารถดูดธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงต้นได้นะครับเพราะฉะนั้นรดตอนเนี้ยถามว่ารดได้ไหมรดได้ครับแต่ถามว่ามีประโยชน์หรือเปล่ามันก็ยังไม่มีประโยชน์ในแง่ของการทำให้ต้นทุเรียนเติบโตนะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งครับอย่างน้าโทนี่นะครับผมนะก็คือไปต่างจังหวัดมาเนี่ยครับ3 วันนะครับ กลับมาเนี่ยเห็นไหมแห้งแกกเลย4 ทุ่มมาถึงบ้านดึกนะครับ4 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับต้นนี้ยังพอชุ่มหน่อยนะนี่ครับยังพอชุ่ม นะครับต้นนี้ก็ยังพอชุ่มนะจับดูก็ยังพอชุ่มแต่ต้นนี้คือแห้งแกกเลยเนี่ยหนามดำนะกลับบ้านมันดึกนะครับ 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยก็คือจะรอให้มันถึงเช้าแล้วค่อยรดมันก็ร้อนใจกลัวมันจะตายซะก่อนคือมันไม่ได้ตายเพราะว่าขาดธาตุอาหารขาดสารอาหารนะครับแต่ว่ามันจะตายเพราะว่ามันขาดน้ำนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะลดเลยนะครับลดตอนเนี้ยดูเดี๋ยวก็ลองดูกันว่าลดแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะเป็นอะไรไหมนะครับอ่ะก็ลดเลยนะก็เทลดไปเลยมันไม่ได้โดนน้ำมา 3-4 วันแล้วเราก็ลดไปก่อนเป็นไงบ้างโอ้โหก็น้ำไม่ลงเลยน้ำไม่ลงเลยดิเพราะว่ามันแห้งจัดไม่โดนน้ำไม่ดินไม่โดนน้ำมันหลายวันนี่ครับค่อยๆซึมลงค่อยๆซึมลงถามว่าต้นทุเรียนจะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรครับมันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันก็เริ่มสังเคราะห์แสงครับน้ำได้แล้วมันก็รอพรุ่งนี้แต่แค่ว่ามันเหมือนเราเนี่ยเราก็ต้องกินข้าวตอนเช้ากลางวันเย็นนะ3 เวลาอะไรเงี้ยไปกินตอนสักเที่ยงคืนตี 1มันก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่ตามธรรมชาติปกตินะครับทุเรียนก็เหมือนกันนะเวลารดน้ำตอนคืนเนี่ยมันเป็นเวลานอนเขานะครับมันไม่เหมาะกับการรดน้ำประมาณนี้นะครับรดได้ครับรดน้ำตอนคืนได้แต่ว่าไม่แนะนำมันเป็นการฝืนธรรมชาติอ่ะโอเคครับรดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูไม่ตายหรอกอ่ะโอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ